ใครไม่เรียกหมดลูกให้เอาลูกคืน ขาสองข้างดิเอาขาดิ
ดึงขา
เอาแล้วลูกมาหาแม่ลูกมาหาแม่หนูเอาลูกแม่
ดึงขา คุณยายฮอนคุณยายฮอนจะแย่งลูกแนนนี่ เจ็บแล้ว
หลานเจ็บพอแล้วลูก
หลานเจ็บแล้วพอ
พอแล้วลูก
คุณยายฮอนลี่แอบขโมยลูก แนนนี่ฮอนลี่จะมาเอาลูกไปแล้ว ดูสินั่นน่ะ ออกไปแล้วฮอนลี่ ทำอะไรนั่นน่ะ
ไอ้ตัวนี้เป็นตัวแรกที่เธอลากไป ยังหาให้แกอีกนะ
โอ้
ย่ามารับเขาเหรอ
คุณยายมารับหนูไปแล้ว แอบขโมยลูกเข้าไปเฉย คุณยายฮอน
ไปแล้วจะเอาไปแล้ว
ออกมาลูกออกมา
ดึงไว้เข้ามาลูกเข้ามา โอ้ย
คุณยาย
บอกเบาๆนะโอ้ย
ยายฮอนทำไมยายฮอนทำอย่างนั้นล่ะคะนั่นน่ะ
ดูเขา
คุณยายฮอนอยากมีลูกเหรอคะ
ทำหมันฉันทำไม
ดูดิเอาขาเขี่ยไว้ไม่ให้ออกมา
เธอทำหมันฉันทำไม
เอาโอเคเอาคุณยายฮอน
เดี๋ยวก็แผ่นมไม่กิน
แนนนี่ก็เลยเหลือลูกสองตัว